สวัสดีครับ วันนี้พามาชม เหรียญหลวงพ่อแพ วัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี สุดยอดเกจิอาจารย์แห่งเมืองสิงห์ ท่านสร้างวัตถุมงคลไว้มากมาย เชี่ยวชาญวิชาด้านไสยเวท เข้มขลังในพื้นที่ภาคกลาง เป็นพระภิกษุรูปหนึ่งที่ได้รับความศรัทธาจากคนพื้นที่และคนไทยทั่วประเทศ สำหรับวัตถุมงคลท่าน ได้จัดสร้างทั้งวัตถุมงคล เช่นพระเครื่อง เหรียญ ตะกรุด เครื่องรางไว้มากมาย แต่ที่บรรดานักสะสมจะนิยม ก็จะเป็นพระเหรียญและพระสมเด็จ เนื่องด้วยหลวงพ่อแพท่าน มีความเคารพนับถือสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี เป็นอย่างมาก ท่านจึงได้ยึดถือปฏิบัติ ในการสร้างพระเครื่องในรูปแบบสมเด็จ ไว้จำนวนไม่ต่ำกว่า สามร้อย รุ่น พระสมเด็จที่ท่านสร้างไว้ รุ่นที่เด่นที่สุดคือสมเด็จแพรพันธุ์ ที่ท่านนิยมสร้างพระสมเด็จแบบสมเด็จวัดระฆัง สาเหตุที่มาตามประวัติมีเรื่องเล่าขานว่า หลวงพ่อแพนั้น ยึดถือปฏิปทาของสมเด็จโตพรหมรังสีแห่งวัดระฆัง และได้ดำเนินรอยตามสมเด็จโต ถึงขนาดเล่ากันว่า หลวงพ่อท่านอธิษฐานจิต หากมีบุญขอให้ได้สมเด็จวัดระฆังมาอยู่กับตัว จนหลวงพ่อท่านได้สมเด็จวัดระฆังมาครอบครอง ส่วนวิชาที่ท่านสืบทอดมานั้น ได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์เกจิดังแห่งยุคหลายรูป อาทิเช่นสมเด็จพระวรรณรัตน์เฮง พระครูภาวนา สำนักวัดโพ หลวงพ่อศรี ผู้ทรงคุณวิเศษนานับประการ หลวงพ่อจึงมีความเชี่ยวชาญแตกฉาน ด้านวิปัสสนาธุระ รวมถึงไสยศาสตร์ วิทยาการต่างๆ ส่วนพระอาจารย์องค์สำคัญของท่านอีกองค์หนึ่ง คือหลวงพ่อศรีวัดพระปาง อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี พระเถระ ที่มีความชำนาญด้านเรื่องอำนาจจิต และพุทธาคมมาก มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ ถ้าท่านเอ่ยอะไรมักเป็นไปตามนั้น จึงมีผู้คนนับถือและเกรงกลัวท่าน ท่านได้วิชาจากหลวงพ่อศรี อย่างไม่ยากเย็น เพราะมีพื้นฐานเดิมอยู่แล้ว วิชาของหลวงพ่อศรีที่เลื่องลือ คือวิชาการสร้างแหวน มีผู้คนนิยมมาก วันนี้ก็พามาชมเหรียญหลวงพ่อแพ วัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ